ชายคนหนึ่งถูกงูพิษกัด เขารีบดูดเลือดพิษออกแล้วทิ้ง แล้ววิ่งกลับบ้าน ดื่มเหล้าจนเต็มท้อง แล้วก็ล้มตัวลงบนเตียง สติไม่ดีและหมดสติไป ในความมึนงงไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เขาเห็นมือของตัวเองบวมเหมือนขนมปังนึ่ง กลางคืนยังมีคนเคาะประตู แต่ต้องการร้องขอความช่วยเหลือพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียว เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาจากข้างนอกประตูเป็นระยะ เขารู้สึกว่าเขาคงจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว เขาพยายามดิ้นรนลงจากเตียง เขากลับเริ่มเลียเอาน้ำสกปรกจากพื้น โชคดีที่ หลังจากหมดสติไปหลายวันเขาพบว่าตัวเองยังไม่ตาย แต่พอออกจากประตูก็ต้องตกใจ ทำไมในเมืองถึงมีศพที่ตายจากโรคอยู่ทั่วทุกแห่ง เขามองไปที่ป้ายประกาศแล้วยิ่งงง ที่แท้โรคระบาดทั่วโลกทำให้ทั้งอเมริกาหยุดชะงัก เขารีบไปที่บ้านพ่อแม่ แต่กลับพบว่าพ่อของเขาเสียชีวิตอยู่บนเตียงแล้ว มองแม่ที่นอนอยู่ในห้องน้ำอีกครั้ง ไม่สามารถทนต่อความทรมานจากไวรัสได้จึงฆ่าตัวตายด้วยยา หลังจากความเศร้า เซียวลีฝังพ่อแม่ไว้ด้วยกันในสวน เขาต้องการขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่เขาพบว่าเก้าอี้ในโบสถ์ก็เต็มไปด้วยศพที่ไร้ความช่วยเหลือ ดูเหมือนว่าในเมืองนี้เหลือเพียงเขาคนเดียว กลิ่นศพที่ในอากาศเตือนเขาถึงกลิ่นของความตายอยู่เสมอ ต่อมา เขาเตรียมของที่จำเป็นในซูเปอร์มาร์เก็ต ตั้งใจจะไปเมืองที่ใหญ่กว่านี้เพื่อหาผู้รอดชีวิตที่เหลือ ในขณะนั้นสะพานโกลเด้นเกตที่ยุ่งเหยิง ก็กลับดูซบเซาอย่างมากในแสงสุดท้ายของวันสิ้นโลกนี้ ไม่คาดคิดว่าที่ทำให้เกิดความตายไม่ใช่แค่ไวรัส แต่ยังมีการฆ่าฟันกันเองของมนุษย์ในความตื่นตระหนก เขาแทบจะบ้าแล้ว ดังนั้นเขาจึงขับรถจากชายฝั่งตะวันออกไปทางตะวันตก จนกระทั่งฟ้ามืด เขาจึงมาถึงลาสเวกัสที่ยังคงสว่างไสวอยู่ น่าเสียดายที่ ที่นี่ไม่มีบรรยากาศคึกคักเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เขาเพลิดเพลินกับออนเซ็นบนดาดฟ้าเพียงคนเดียว ดูเหมือนว่าการใส่เสื้อผ้ากลายเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่เขาเพิ่งเทเหล้าให้ตัวเอง ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังมาจากด้านหลัง ทิวทัศน์สวยดีนะ ทำไมที่นี่ถึงมีคนอยู่สองคน เขารีบขอโทษตัวเองที่ไม่สุภาพ ที่แท้ ทั้งสองคนเพิ่งรู้จักกันที่นี่ พวกเขาทั้งคู่มีภูมิคุ้มกันต่อไวรัส แต่เสี่ยวหลี่กลับถูกพิษงู ในขุนเขาเขาหมดสติจึงรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้อย่างโชคดี เขารู้หลังจากดูโทรศัพท์ของอีกฝ่าย ที่แท้ไวรัสลึกลับชนิดหนึ่งได้แพร่ระบาดไปทั่วโลกอย่างบ้าคลั่ง และไม่นานก็ทำให้ระบบการแพทย์ล่มสลาย แม้แต่วัคซีนก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย และสามีและลูกสาวของผู้หญิงก็เสียชีวิตที่บ้าน เธอกลับทำได้แค่เพียงมองดูอย่างหมดหนทาง ความบันเทิงเพียงอย่างเดียวของทั้งคู่ คือการดูทุกวันว่าประเทศไหนถูกไวรัสทำลายอีก ที่นี่เวลาไม่มีความหมายอีกต่อไป ยังจะดีกว่าการทำให้ตัวเองมึนเมาไปทั้งวัน แต่ผู้หญิงที่กระสับกระส่ายเมื่อเห็นเขา กลับมีความคิดที่จะให้เขาอยู่ด้วยกัน แม้ว่าอาวุธปืนจะถูกใช้ข่มขู่โดยผู้สูงอายุ แต่เสี่ยวหลี่ยังรู้สึกว่ามีสิ่งที่มีความหมายมากกว่าการมีชีวิตอยู่ไปวันๆ เขายังยินดีที่จะพาผู้หญิงออกไป แต่ฝ่ายนั้นกลับเบื่อหน่ายกับโลกที่ไร้ชีวิตข้างนอก เมื่อเขาเดินออกจากโรงแรม ก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากด้านหลังอย่างรวดเร็ว ที่แท้ไวรัสไม่ได้น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือการสูญเสียความหมายในการมีชีวิตอยู่ จริงๆ แล้วเสี่ยวหลี่ก็ใกล้จะบ้าแล้ว เขากดคันเร่งสุดแรงบนถนนชนบทอย่างบ้าคลั่ง แต่ต่อมาเขาได้พบกับนางฟ้าคนหนึ่ง ทำให้เขาเข้าใจว่าต้องไปชดเชยเวลาที่เคยสูญเสียไป โชคดีมาก เขาเหยียบเบรกก่อนที่จะชนกับสุนัขตัวนี้ ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อสุนัขว่าโชคดี หลังจากนั้นเขาไปที่ห้องสมุด เขานำหนังสือ
เฮงสามหกลิขสิทธิ์แท้ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์
เฮงสามหกมีเกมทุกค่าย แตกง่าย จ่ายจริง
เฮง หก ฝากถอนโอนไวเพียง ห้า วินาที เฮงสามหก คืนค่าคอมมิชชั่นทุกยอดการแทง แจกเงินสดมูลค่า หนึ่งแสนบาททุกเดือน ฉีกทุกกฎมาทุกเกมต้องเฮงสามหก เท่านั้น
ที่เขาอยากอ่านแต่ยังไม่มีโอกาสอ่านกลับไปทั้งหมด เขากลับบ้านอย่างสงบ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มชีวิตเร่ร่อนกับสุนัขตัวหนึ่ง ปีที่เต็มไปด้วยความหมายเช่นนี้ได้ผ่านไป เขายังคงพยายามทำให้ตัวเองมีชีวิตที่สบายและมีเสน่ห์ แต่วันนั้นเขาได้สังเกตเห็นอย่างกระทันหัน ทำไมหลังคาในระยะไกลถึงมีควันขาวพวยพุ่งพุ่งออกมา ที่แท้ในวันสิ้นโลกที่ไร้ความหวังนี้ ยังมีผู้รอดชีวิตที่พยายามใช้ชีวิตเหมือนเขาอยู่ มองดูควันไฟที่ลอยฟุ้ง หัวใจของเสี่ยวหลี่กลับมามีความหวังอีกครั้ง อะไรที่สามารถเติบโตในพื้นที่แห่งความหวัง ยังมีทุกสิ่งที่ยังไม่มาถึงหรือ